สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับนัดคุงถ่ายไปเรื่อยนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่วันที่ 30 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ EP นี้ก็จะมา บอกแนวทางหวยฮานอยเหมือนเดิมนะครับ ก็ เราต้องได้ 3 ตัวตรงๆสักวันนะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับเมื่อวานให้วิ่ง597นะครับก็ออก687นะครับก็พลาดไปนะครับ ได้ตัววิ่งได้7ตัวเดียวนะครับวันนี้เรามาดูกันว่า3ตัว2ตัวมีอะไรบ้างนะครับ ดูย้อนหลังนิดนึงนะครับของวันที่28เราเอาของงวดวันก่อนมาทำนะครับ3003กับ78นะครับบวกลงมาเลยนะครับบวกลงมาได้ตามนี้ตัวเน้นไปที่0กับ7นะครับแนวทางให้730 076 709ออก706ตัวนี้นะครับ ออก7076ก็ถูก3ตัวนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมคิดย้อนหลังดูนะครับว่าแนวทางมันจะเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วมาคิดนะครับ ถูกต้องครับเอาของวันเก่ามาคิดดูเอาตัวที่มันถูกนะครับเราจะต้องถูก3ตัวให้ได้นะครับของเมื่อวานนะครับเอา7076กับ48ตั้งนะครับบวกไล่ลงมาเลยนะครับตามนี้นะครับก็จะได้อันนี้เน้นนะครับเมื่อวานผมให้เน้น597นะครับแต่มันมาออกหางนี้นะครับ678 6เลยนะครับเพราะฉะนั้นเน้นตัวเน้นก็คือ6กับ7นะครับ แนวทางให้ไปมี687 597 594 794นะครับเมื่อวานผมแทง ชุดหลังนะครับชุดนี้ไม่ได้แทงนะครับก็ออก1687นะครับ มาดูของวันนี้กันนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับเอา1687 46บวกเหมือนเดิมนะครับไล่ลงมานะครับได้ นะครับตัวเน้นนะครับเน้นวันนี้เน้น5เน้น9นะครับเน้น5กับเน้น9นะครับมาจัด คู่จับชุดนะครับ3ตัวได้915 913 345 540นะครับ4ตัวไอ้4ชุด3ตัว4ชุดนะครับก็จะมี915 913 345 540นะครับ ก็เท่ากับตัวเน้นก็จะเป็น5กับ9นะครับสำหรับคนที่ชอบวิ่งชอบรูด นะครับส่วนตัวนะครับ ผมชอบเลข9นะครับวันนี้9กับ5นะครับกำลังวันเท่ากันนะครับหรืออาจจะมาคู่กันก็ได้นะครับก็ลองจับชุดกันได้เลยนะครับสำหรับ3ตัวก็อย่างที่บอกไปก็จะมี915 913 345 540นะครับ ง่ายๆเลย2ตัวก็ตัดเล่นนะครับก็มี15 13นะครับ45 40นะครับ จะมาหรือไม่มาก็รอลุ้นกันครับวันนี้ 6:30 นนะครับ 18.30 น.นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับถูก3ตัวตรง2ตัวตรงนะครับ รับเงินรับทองไว้ใช้จ่ายนะครับคำเตือนนะครับพี่น้อง เป็นแค่แนวทางในการ คิดคำนวณโดยเอาสถิติการออก ก่อนหน้านี้มาคำนวณนะครับไม่ได้ ให้ใครงมงายหรือตามนะครับถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ไม่ดราม่านะครับผมแบ่งปันให้ฟรีๆลงให้ก่อนหวยออกถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนะครับไม่ได้ว่าหวยออกแล้วมาลงมาคิดนะครับ ก็แบ่งปันฟรีๆไม่ได้คิดอะไรก็ขอให้คนที่กดไลค์กดแชร์รวยๆรวยๆนะครับถูกหวย3ตัว อย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ จัดทำคลิปต่อๆไปก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สู้กันต่อไปนะครับต้องมีสักวันเป็นวันของเรานะครับวันนี้วันดีนะครับ30 พฤษภาก็ขอให้ รวยๆถูก3ตัวตรง ทั้งบนทั้งล่างนะครับถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ขอบคุณครับ